ไอ้น้ำมันชอบนอนบนตัวคนเลย
จะว่าไปเขาใส่วัตถุดิบลงไป และผัดแค่ไม่กี่นาที อาหารก็เสร็จได้ในพริบตาเดียว
ชอบนอนบนตัวคน
ไม่เกิน 1 นาทีนะครับ ทำได้จริงเหรอครับเนี่ย
แม่ตายตั้งแต่ตัวเล็กๆ
ตอนนี้ยังได้เลยครับ เราเชิญดูนะครับ
ชอบนอนที่สูงๆ
ใน 1 นาทีจริง
หลับแล้วมันนะ
ทุกอย่างพร้อมแล้ว
นะ ไปเลย
เพื่อที่จะเป็นเหมือน
นอนอยู่ในห้องเลยทีนี้
ต้นที่มันอยู่ในต้นไม้มันอยู่อย่างนี้ใช่ไหม ถ้าเป็นต้น
น้ำลงเร็ว
ถ้ามันไม่สร้างรากที่แบบ
มันคิดว่าแม่มันอยู่ในห้องมั้ง
ไม่ให้มันโน้มไปข้างหน้า
นอนในห้องตลอดเลย
มันก็จะล้มไป
น้ำลงเร็ว
จริงๆทำจริงด้วย
นอนกันไปนี้แล้ว
รากของต้นไม้เนี่ย ต้นใหญ่
แม่มันตายตั้งแต่ตัวเล็กๆ ไม่อยู่ เหี้ยมากินลูกไปสามตัว แม่ตัวใหญ่ตัว เหี้ยหรือหมาก็ไม่รู้ เหลือสี่ตัวก็ มันไปแล้วก็พยายามอยู่ในห้องนี่ไม่ยอมไปอีก
รู้ว่ากูตอบไม่ได้
อุ้ย
กินได้ค่ะ
อุ้ย
เป็นผลไม้ที่ชาวบ้านเขากินกัน นั่นก็คือกินแก้เผ็ด
ชอบนอนบนไหล่น้ำ
ลักษณะของเม็ดมันแบบ
ชอบปีน
คล้ายๆส้มเขียวหวาน
มันจะมีอะไรเหมือนส้มเขียวหวาน ใช่ มีเปลือกหนาเหมือนมะกะโลก มีเม็ดที่เรียงตัวกันเหมือนบักเขียบ
เอาสิ ถ้าใครได้ความรู้จากเทปนี้
บักเขียบ อ๋อ น้อยหน่า น้อยหน่า
กำลังจะบอกว่าบาง
ส้ม บักกะโลก น้อยหน่า
รวมกันเป็นแดกไม่ได้
แดกไม่ได้ โยนดิ ไปหากินอย่างอื่นกันดีกว่า